ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้พี่ตงตงมารับน้องเบสไปถ่ายละครแต่เช้า น่ารักมากๆไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ
มองไม่เห็นเลย ไม่ต้อง
อยากขึ้นจอหน้าเซ็นทรัลเวิลด์บ้างว่ะ
ใครทำวะ
เออ เออ